อย่าเล่าความลำบากยากจนของตัวเองวิบากกรรมเล่นงานให้คนอื่นฟังพร่ำเพรื่อนะคะ ทุกคนที่เราเล่าคือเราหวังว่าจะได้กำลังใจจะได้อะไรดีๆแล้วก็จะได้คำปรึกษาแล้วก็อาจจะช่วยเหลือเราได้ แต่อย่าพร่ำเพรื่อเด็ดขาด นะคะเพราะมีคนจำนวนมากที่พร้อมจะกระทืบมึงเหยียบมึงเอาไปพูดในทางที่ว่าแบบว่าสนุกสนานตลกโปกฮาว้าตายแล้วนู่นนี่นั่นอ่าเข้าใจยัง อ่าแต่กูเข้าใจก่อนที่เราจะเอ่ยปากกับใครเราจะปรึกษาใครนู่นนี่นั่น เราคือบางทีเราต้องการความช่วยเหลือจากเขาด้วยไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องพ่อแม่เพื่อนรักเพื่อนเลิกอะไรอย่างเงี้ยมึงคิดให้ให้หมดเลยให้รอบคอบเลยเพราะเวลาเอ่ยแล้วนะคะ เวลาเอ่ยแล้วมึงเป็นขี้ปากเขาทันทีถ้าเอ่ยแล้วเขาช่วยอ่าเป็นขี้ปากกูก็ทนได้นะคะแต่ถ้าเอ่ยแล้วเขาไม่ช่วยเราไปไปพูดอย่างเสียเสียหายหายนะคะแล้วก็ speed พร้อมที่จะ speed ในการเลิกคบมึงเลยแล้วก็ชวนกันเลิกคบมึงเพราะว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดือดร้อนอีห่าอีนี่มันจนเราต้องรีบปลีกตัวเออถ้าถ้ามันมีเงินอ่ะพอดีเราจะได้ประโยชน์มันไม่มีเงินแล้วเราต้องชิ่งเร็วๆอะไรเงี้ยเข้าใจอย่างเพราะฉะนั้นนะคะ หลายๆท่านเลย กว่าจะไปเสียเงินดอก กว่าจะต้องไปเสียเงินดอกร้อยละสิบร้อยละยี่ร้อยละสิบห้าร้อยละหกสิบแล้วแต่ เจอหมดแล้วค่ะกับการเอ่ยญาติสนิทมิตรสหายซึ่งคิดว่าเขาจะช่วยเหลือเรานะคะพ่อแม่พี่น้องอะไรแล้วแต่แต่ได้อะไรคะ ได้อะไรคะได้ความเจ็บปวด นะคะเพราะฉะนั้นเราจะอยู่สภาพนี้ต่อไปไหม นะคะถ้าเราเข้าไปสู่วงการดอกเบี้ยแล้วนะมึงคิดดูมันจะงูกินหางในที่สุดมึงก็จะล้มชักแงงแงงแงงแงนะคะเพราะฉะนั้น ตั้งสัจจวาจาให้เร็วที่รอดด้วยยอดพระกัณฑ์พระไตรปิฎกค่ะตั้งสัจจวาจาเอาจริงๆจังๆมึงอย่าเที่ยวบอกโอ๊ยตายต้องพิธีรีตองยังไงคะต้องเริ่มอย่างไรต้องนี่วุ่นวายมึงเอาใจจริงๆมึงอ่ะบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านอ่ะไม่มีเลยเหรอ บอกว่านี่จะตายอยู่แล้วจะล้มจะยืนไม่ไหวแล้วขาสั่นแงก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 แล้วหัวใจจะแตกเป็นเสียงๆแล้ว ขอตั้งสัจจวาจาสวดยอดพระกัณฑ์พระไตรปิฎก ขอรอดนะคะแล้วเรื่องเลิกพร่ำเพรื่อให้คนอื่นฟังไปทั่วนี่เลิกนะคะ นะคะพร่ำเพรื่อให้คนอื่นฟังไปทั่วนี่เลิกมึงจะกลายเป็นเหมือนกับว่า เป็นสัตว์ประหลาดในกลุ่มเขาอะอ่าเป็นขยะเข้าใจยัง ทำตัวเองให้มันดีขึ้นเพิ่มพูนบารมีให้ตัวเองแล้วเราก็จะรอดค่ะ ใช้เวลาก็อดทนหน่อยไม่ใช่ว่าแหมมึงสวดวันสองวันมึงจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมันไม่ใช่